แล้ววันนี้เราจะมาเล่น นี่แน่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  นี่ครับเมกาโรเฮ้ยไม่ใช่ นี่ต่างหากนี่ต่างหากไม่ใช่นี่ต่างนี่ไม่ใช่นี่ต่างหากนี่ต่างหาก เมกาโรดอนเวอร์ชันอะนี่เหมือนเมกาโรดอนในเกมนั้นเลย มา เดี๋ยวดูหน้าตาก่อนโอ้โหเท่ขึ้นกว่าเยอะเลย เราเป็นพวกเดียวกันเองครับเราเป็นพวกเดียวกับฉลามขาวนั่นแหละเราก็เลยกัดกันไม่ได้ผมไม่รู้ว่าปรับยังไงอะ กัดกันได้แต่ผมต้องหาดราก้อนสเตียกอะ เพราะว่าดราก้อนสเตียกเราพอจะกินได้นะ แต่ตอนนี้ผมปวดท้องมากเลย จะอันเอาไว้อยู่เนี่ย เราต้องอยู่ข้างบนนะเพื่อจะดูก่อนมันอยู่ไหน ไม่รู้แล้วมันอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยแต่เราสู้โคโนซอร์ไม่ได้หรอกโคโนซอร์มีเลือดเยอะกว่าเราแต่ ไม่โหอย่างเดียวนะเลือดเยอะด้วย ไหน ตะกี้เห็นอยู่นะนี่ ไททันอีทิส มาสู้กันเปล่า ไททันอีทิสเป็นสายเกาะเหมือนกันมาดิมาใครเก่งกว่าฮะ มาเดี๋ยวโอ้ฉลามขาวกับนี่ไททันอีทิสเลเวล 1กัดเข้าทีละเท่าไหร่วะ เบาอยู่นะเนี่ยกัดเข้า 105เหรอ กัดทีนึง มันกัดแบบขยำครับเนี่ย ไม่นะเฮ้ยโอ้โหมาก็ชนะเลยเลเวล 1ไททันอีซิส ไม่ถึงไททันอีติสเอ้ยไททันอีทิส ลิ้นเป็นไรลิ้นพราน